สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐวีอุตกิจ หัวหน้าภาควิชาการจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมดิจิทัล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ภาควิชาการจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมดิจิทัล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ตั้งอยู่ที่ชั้น เจ็ด อาคารนวมินทรราชินี เรามีหลักสูตรที่น่าสนใจอยู่ สอง หลักสูตร ก็คือหลักสูตรปริญญาโท และหลักสูตรปริญญาเอก สาขาระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ MIS Management Information System ในระดับปริญญาโท หลักสูตรปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ เราเปิดรับนักศึกษาทั้งในภาคปกติ ที่เรียนตอนกลางวัน จันทร์ถึงศุกร์ และในภาคพิเศษรอบค่ำ นอกจากนี้เรายังมีภาคพิเศษเสาร์อาทิตย์อีกด้วย สำหรับภาคปกติในเวลากลางวันนั้นจะมีค่าเทอมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และในภาคพิเศษรอบค่ำและเสาร์อาทิตย์จะมีค่าเทอมเหมาจ่ายอยู่ที่เทอมละ สี่หมื่นห้าพัน บาท ในระดับปริญญาโทเรามุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะในเรื่องของการบริหารจัดการเทคโนโลยี โดยที่เรามีวิชาที่น่าสนใจอยู่หลายวิชา อาทิเช่น วิชาการบริหารโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ ที Project Management วิชา อี อาร์ พี Enterprise Resource Planning วิชา ซี อาร์ เอ็ม Customer Relationship Management วิชา Digital Economy เป็นต้น ในระดับปริญญาเอกเรามีหลักสูตรทั้งภาคปกติเรียนในเวลาจันทร์ถึงศุกร์ซึ่งจะมีค่าเทอมอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท และในภาคพิเศษเสาร์อาทิตย์จะมีค่าเทอมอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทแบบเหมาจ่าย ในระดับปริญญาเอกเรามุ่งเน้นและเตรียมความพร้อมให้ผู้เรียนก้าวไปสู่การเป็นผู้บริหารระดับสูงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมืออาชีพ รวมทั้งเป็นนักวิจัยขั้นสูง โดยเรามีวิชาที่น่าสนใจ เช่น วิชาการเตรียมความพร้อมเป็นผู้บริหารระดับสูงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ซี ไอ โอ Professionalism Preparation ก็ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจนะครับ มาสมัครเรียนกับเรา โดยสามารถสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ เทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมดิจิทัล เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ซึ่งเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้และสามารถบริหารจัดการเทคโนโลยีเหล่านี้ให้ได้ประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และมีคุณธรรม และนี่ก็คือภาควิชาการจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ